นิกกี้ เคลี้ยงจานใส่ก้อยด้วยเรื่อง
ไม่ได้เคลี้ยง คือเคลี้ยงมันจะดูแรงนางเป็นคนอารมณ์ร้อน เขาก็พูดแบบเหมือน inner แบบเป็นอะไร เราก็เลยสวนแล้วมึงเป็นอะไร แล้วหนูไม่เคยขึ้นมุมกูเขาเขาเป็นพี่
สายไฟทั้งคู่
เขาเป็นพี่เขาก็เลยตบโต๊ะ แต่ว่าจานมันดันเหลื่อมกับโต๊ะปึ้ง แล้วข้าวทั้งหมดก็ลงมาอยู่ตรงนี้ ทุกคนจะเข้ามาห้ามเขา แล้วก็ชี้หน้าทุกคนแล้วก็บอกว่าหยุดปล่อยเขาอายุเท่านี้แล้วควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ให้สำนึกตัวเอง แล้วหลังจากนั้นจริงๆก็เว้นยาว แล้วก็ค่อยไปอีกทีอเมริกาเลย ที่ไปทะเลาะกันแรงๆกูอยู่ในอเมริกาแล้วขับรถหลงเงี้ย
ก็ไปทะเลาะกันอีก
หนูก็มาอีกแล้ว บีทที่นางไม่ชอบ ขวาค่ะ แม่งไม่ขวาสักที ขวาค่ะ
สวัสดีค่ะคุณทุกคนค่ะอยู่ในรายการไม่ต้องยังไม่ต้องค่ะวันนี้ค่ะคนที่เราจะได้คุยด้วยคือเราอ่ะคุยกับแฟนเขามาแล้วแล้วแฟนเขาเนี่ยเป็นสายทวงบุญคุณทุกคนทวงบุญคุณคนนั้นคนนี้ว่าดังได้เพราะเขานู่นนี่แล้ววันนี้ตัวผู้หญิงมาแล้วเขาพูดมาตลอดนะว่าฝ่ายหญิงเป็นคนชอบเขาก่อน
มั่นใจ
อ้าวก้อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่นิวดีไม่ขอก่อนนะ เรื่องทวงบุญคุณอ่ะไม่ใช่แค่ทุกคนนะ หนูโดนตลอดอยากจะพูดว่าที่มีทุกวันนี้ <laughs> มีทุกวันนี้ใครปั้น
เขาชอบพูดในรายการ 3คนน่ะเกิดมาได้อ่ะเพราะมันนะ
ใครโอก เฮ้ย ไม่ใช่แขกคนแรกนะที่มา แต่ว่าเขาเคยให้เราไปออก YouTube เราก็เลยพูดว่าจะใช้คำว่าปั้นไม่ได้เขาเรียกว่าเกื้อหนุนกัน มันคืออย่างนี้ไปด้วยกัน support กันแล้วเขาก็
support กันไป
มันมีคนที่ลืมตัวเขาชอบพูดอย่างเงี้ย เขาอยากเป็นคนปั้นเราก็อ่ะโอเคให้เขาหน่อยให้เขาหน่อยประมาณนั้น
ให้เขาหน่อยให้เขาหน่อย อ่ะเรื่องนี้เคลียร์ไปแต่เรื่องที่เราชอบเขาก่อนเนี่ย
คืออย่างนี้เขาน่ารักนะจริงๆแล้วอะหนูชอบคนหน้าแบบไทยๆดูแบบว่าคมๆหน่อยอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นความอ้อล้อของหนูคือช่วงนั้นอะหนูโสดแล้วหนูก็ดันเจอเขาเจอที่หกฉากแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยน่ารักดี
คุณไม่มองก้าวจิรายุไม่มอง
ไม่เพราะอีก้าวคือโตมาด้วยกันไง
คือสนิทกันมาแล้ว
มันคือสนิทกันไปแล้ว
เจแปนล่ะ
มันดูเป็นคนประเภทเดียวกันเกินไปพี่เจแปนอะสนุกเกินเหมือนพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยส่วนพี่นิกกี้คือเอางี้พี่นิกกี้เป็นคนอ้อล้อเหมือนคนแรกๆอะพูดตรงๆคือเรามองตาเราก็จะรับรู้ได้ว่าเขาปล่อยพลังงานบางอย่างออกมาเขาก็จะออกทางตาแล้วหนูก็รู้สึกว่าหุ้ยคนนี้จันแหลนมากเจอกู <laughs> ไม่ได้รู้สึกว่าคนนี้จะต้องมาเป็นแฟนเราแต่มันเป็น
ใช่เลย
inner เหมือนคนที่แบบปล่อยรังสีแล้วเรารู้สึกว่าไม่ได้ฉันก็เลยปล่อยไปกัน
อย่างเชิงว่าเธอเข้ามาสิฝั่งเราก็เลยเธอก็เข้ามาสิอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ ใช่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 ก็รู้สึกแบบนั้นนะสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าจริงๆตอนอยู่หกฉากมันไม่ค่อยมีอะไรแต่เราดันไปเจอกันที่ร้านเหล้าร้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เห็นเขาเราก็ไม่คิดอะไรเรารู้สึกว่าเขาเงยหน้าขึ้นมาแล้วเขาชวนเรานั่งโต๊ะนี้เราก็เลยแค่จับแก้มเขาแล้วก็บอกว่า
เดี๋ยวเขาชวนนั่ง
เขาชวนนั่งแต่เราไม่ได้นั่ง
แต่เราไปจับแก้มเขา
สมมติพี่ชวนหนูสิ
ก้อยนั่งนี่ปะล่ะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะโอ้ยพี่เดี๋ยวหนูมานะคะเดี๋ยวหนูมานะคะ อย่างเงี้ยหนูทำไม่รู้ทำทำไมเหมือนกันนะแต่ทำไปละ
ไปจับแก้มเขาเสร็จปุ๊บมันเกิดอะไรขึ้น
ทักDMกูเลยวันนั้นแหละ
เราก็เล่น ก็เขาก็พูดอยู่ไงว่าเขาแบบเชิญชวน
แล้วก็รู้สึกว่ามันอยู่ในมูดแบบรู้สึกอ้อหรอเราก็รู้แบบว่าเฮ้ยเราก็โสดเราก็ขอ
ไม่แล้วตอนคุณอยู่ใน6ฉากคุณแอบหยอดกันไหม
เอาไม่ จริงๆมันคุย DM กันบ่อยแต่ว่าเขาก็จะเป็นคนไว้เชิงเพื่อไม่ให้คนอื่นรู้เราก็รู้สึกว่าเราก็จะไม่แสดงอะไรออกอยู่แล้วมันก็จะตื่นเต้น แบบว่าเป็น
อ๋อมันจะเป็นเรื่องราวลับๆ
มวลพลังงานที่แบบว่าเราก็เหมือนคุยกันแต่ไม่มีใครรู้เลย
เป็นมวลสีชมพูแน่นๆที่แบบว่าใครก็เข้ามาไม่ได้นะ
ใช่แล้วเวลาเล่นซีนอะไรที่มันจะต้องแบบเล่นคู่กันแบบบังเอิญที่เขาไม่ได้รู้เราก็จะรู้สึกว่า ซีนนี้เคมีดีมาก <laughs> เราจะเล่นแบบสนุกจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
คือเนื่องด้วยนะขอโทษนะจินตนาการเขาสูงด้วยเพราะเขาเป็นคนเขียนบทด้วยนะแล้วเขียนบทดังมาหลายเรื่องนะอาแปลรักฉันด้วยใจเธอแล้วมีเรื่องอะไรอีก
รักสุดใจเลยรักสุดใจ
เนี่ย คนเขียนบทเนี่ยมันจะมีจินตนาการอะไรบางอย่างที่คิดอยู่ในตัวเองอะเป็นมวลอยู่ในตัวเอง
คือมันคือคนที่แบบไม่ได้พูดออกไปทั้งคู่แต่เรารู้สึกได้ว่ามันมีมวลพลังงานบางอย่างเราก็รู้สึกว่าสนุกสนาน
แล้วพอเราไปจับหน้าเขาเสร็จปุ๊บเขา DM มาเลยเขา DM มาว่า
แบ็คดีๆนะกลับดีๆกลับบ้านดีๆและหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นช่วงทำงานหนักของเราช่วงนั้นเขียนบทนางก็จะเป็นคนที่ทักมาแบบบ๊อบๆแวมๆลง
กลับบ้านดีๆ
story นางก็จะทักเว้นไปก็ทักแต่ไม่ได้แบบมาตลอดนะแล้วอยู่ดีๆช่วงหนึ่งเนี่ยก็คือเริ่มที่วันเกิดนางอยู่ดีๆก็บอกว่าซื้อไอติมมาอยากเอามาให้ซึ่งตอนนั้นเราไม่รู้ด้วยมันเป็นวันเกิดเขาแล้วเขาก็บอกว่าแบบเดี๋ยวมาละลายเอาไปให้ได้ไหม
แล้วเลือกซื้อขนมที่มันเก็บไม่ได้ด้วยนะแล้วซื้อไอติม
นางได้นะเราก็ไม่ได้อะไรอ่ะเราก็บอกอ้าว
ฉลาด เราก็โสดอยู่ด้วย
ใช่เราก็บอกว่าอ้าวก็เอาไอติมมาเขาแค่เอามาให้แล้วเขาจะไปเลยปรากฏเว้ยเราก็แบบขอไถดูหน่อยเพิ่งรู้ว่าเป็นวันเกิดเฮ้ยวันเกิดเลือกที่จะอยู่ดีๆก็ซื้อไอติมมาให้มันก็แบบนิดนึงอ่ะแล้วก็รู้สึกว่ากูไม่ happy birthday ไม่อะไรเขาเลยเหรอโทรกลับไป
โอ้ฉันเพิ่งรู้ว่าเป็นวันเกิดเธอ
ใช่นั่นแหละก็เลยเป็นครั้งแรกที่ได้คุยกันยาวๆ
แล้วไปชอบไปรู้สึกว่าคนนี้แหละคือเป็นแฟนตอนไหน
คือมันไม่ได้มี process นั้นนะเนาะมันไม่
ไม่มี process การขอ
ใช่มันไม่มี process การขอแต่ว่า moment ประทับใจจริงๆแบบไปกินนั่งกินส้มตำกันเดทคือนั่งกินแบบส้มตำกินลาบก้อยกันอะไรเงี้ยแล้วคนร้านส้มตำอ่ะเป็นวันเกิดเขาแต่ร้องไห้เพราะว่าเหมือนกับพี่นิกกี้เขาจะเป็นคนแบบชอบช่วยคนเหมือนกับว่าเหมาร้านส้มตำนี้ชอบช่วยร้านส้มตำนี้เหมือนเขาดีกับคนอื่นอ่ะพี่เราก็เลยรู้สึกว่าคนนี้ข้างในจิตใจดีเนียนๆไป
แปลว่าคุณไม่มีวันครบรอบกำหนดขอเป็นแฟน
ไม่มีแต่มันก็จะมีความรู้กันว่าครั้งแรกที่มันแบบรู้สึกว่ามันเริ่มคุยจริงๆหรือว่าเริ่มพัฒนาจริงๆส่วนใหญ่ก็จะคิดว่าเป็นวันเกิดเขาอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
ทุกคนพูดหมดเลยว่าคุณควรได้ผู้ชายที่ดีกว่านี้
คือจริงๆช่วงแรกแบบไม่มีเพื่อนเชียร์เลยหลายๆคนอาจจะดูข่าวเยอะอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าอย่าไม่
ไม่โอเค
work แต่พอเราเจอเขาเราก็รู้สึกว่าจริงๆเขาก็เป็นคนแบบจิตใจดีแล้วหนูก็ไม่รู้ว่าอะไรคือเส้นของการบอกว่าคนนี้ควรแบบดีกับเราหรือควรดีกว่านี้
แล้วพี่ถามนะก้อยเคยเห็นข่าวเขาไหมเหมือนที่เพื่อนๆเราเห็นอะ
คือหนูจะคุยกับคนนี้หนูก็ได้ไปดูโมกก่อนเตะเลยคือไอรายการที่คนด่ากันในประเทศอะก็รู้ว่ามันก็แรงหนูว่าหนูไม่ได้คิดอะไรมากขนาดนั้น
ไม่ได้มองภาพภายนอกเขาในการทำงานถูกปะ
คืองี้พอเขาเจอเราตัวจริงอ่ะเขาดันเงียบๆหมายถึงว่าเขาไม่ได้เป็นคนแบบนั้น บวกกับก้อยไม่ใช่คนที่มานั่งคิดว่าเราคุยกับคนนี้จะต้องใช้ชีวิตกันไปจนตราบกาลประวัติศาสตร์พอมันแบบปัจจุบันมากๆเราก็เลยไม่รู้สึกว่าเรามานั่งตัดสินเขาว่าเขาเป็นยังไงขนาดนั้น
รักใครรักใครก่อน
รักหรอ
ยอมรับดิเราเปล่า
หนูไม่รู้ว่าหนูรักใครรักใครก่อนนะแต่เวลาหนูแบบไปแล้วอ่ะหนูก็จะรู้สึกว่าฉันรักเธอ
เหมือนเวลาพวกเธอไปเที่ยวกันอะแล้วพวกเธอบอกเธอรักฉันไหมอย่างเงี้ย
ใช่แต่ถ้าในความสัมพันธ์หนูจะเป็นคนบอกว่าบอกรักฉันหน่อย
ใช่ปะ เออคิดเธอคิดถึงฉันหรือเปล่า
นี่ ใช่ใช่นางเป็นคนปากแข็งมากนางจะเป็นคนแบบว่าการพูดคำว่ารักหรือพูดว่าคิดถึงคือเลี่ยนส่วนเราก็คือฉันรักเธอมากฉันคิดถึงเธอทุกวัน
เออ ฉันอยากพูดนะ
ฉันอยากคือเป็นคนที่สามารถพูดได้แบบ
แต่เขาจะแบบเก็บไว้วันสำคัญ
ใช่หรือว่ารู้สึกแบบมันท่วมท้นจริงๆถึงจะพรั่งพรูมันออกมา
ใครคลั่งรักกว่ากัน
คิดว่าหนูนะหนูก็แบบ น่าจะอ่ะ
บุคลิกเราดูแบบก็มาสิวะอย่างนี้เลยอะ
จะเป็นแค่อยู่กับเพื่อนกับฝูงแต่ถ้ากับคนรักก็จะแบบเฮ้ยฉันรักเธอมากเลยไปดูนี้กันดีกว่าคือก็จะแบบตัวเล็กตัวน้อยตัวเล็กมากมีครั้งนึงไปถ่ายรายการเทปวันวาเลนไทน์
เออ อืม
แล้วก็แบบโทรไปเพื่อให้เขาบอกรักแล้วเขาไม่บอกร้องไห้แต่อีดีมันแบบใช้เบอร์มันโทรไป
อืม แล้วมารับ
มันรับ
เออ
แล้วก็เหมือนเขาก็แบบงงๆอ่ะว่าหนูโทรมาหรอเหมือนเขาไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยคือมันเล่นเกมแข่งกันหนูแพ้แล้วนะบอกรักหนูหน่อยอุ้ยพี่หนูร้องไห้ทั้งเทปเลยเป็นประสาทเดินไปวันนั้นเขาก็บอกว่ารักที่สุดในโลก
เออเออ จริงเหรอแล้วสุดท้ายเขารักไหมเขาบอกไหม แค่นั้นอะจบเลย
จบเลยมีความสุข
ฉันรู้สึกชนะแล้ว
ใช่มีความสุข
นิกกี้ เคลี้ยงจานใส่ก้อยด้วยเรื่อง
ไม่ได้เคลี้ยงคือเคลี้ยงมันจะดูแรงมันเป็นการตบโต๊ะแล้วดันโดนจานข้าวกันทั้งหมดก็เลยกระเด็นใส่หน้าหนู ถ้าในอเวนเจอร์นางเป็น The Hulk คือบทดีคือนางดีมากแต่ถ้านางกลายร่างอ่ะนางจะเหมือนแบบ
มันจะโดนเรื่องอะไรมันต้องเป็นเรื่องอะไรอะ
เหตุการณ์เล่าเร็วๆนะคือนางอ่ะงอนหนู
เออ
ซึ่งหนูรู้สึกว่าสิ่งที่งอนมันไร้สาระหนูก็เลยรู้สึกว่าอ่ะงั้นกูไม่งอแล้วเพราะกูงอไปแล้วรอบนึง
เออแล้วมึงไม่หายนะ
เสร็จ แล้วมึงไม่หายสักทีมันจะอะไรแล้วอยู่ดีๆนางเลยจะง้อหนูโดยการแบบสะกิดให้กินข้าวไอเราเหมือนหูดับไปแล้วนางก็เลยอ้าวกูจะง้อมึงกลับแล้วทำไมมึงถึงทำอย่างนี้นางก็เลยสะกิดหนูแรงแบบแรงอะแรงอะแล้วหนูก็เลยแบบว่าอย่ามางี่เง่านะ
อืม เออ เออ อ๋อเพราะ feel เราก็คือตอนเราง้ออ่ะมึงไม่หายใช่ไหม
ใช่แล้วเรา
กูก็เลยโกรธอยู่แล้วทุนเดิม
ใช่แล้วอยู่ดีๆมันมาตบเราแรงอะหมายถึงว่า อย่างเงี้ย
อ้าวมึงเออ
ใช่ องค์แม่ก็มาแล้วเราก็บอกว่าอย่ามางี่เง่านะ
เราเลยลำเลยใช่ไหมองค์แม่เข้า
ใช่ใช่คือถูกคนละองค์
<laughs>
<laughs> เขาก็พูดแบบเหมือน inner แบบเป็นอะไรเราเลยสวนแล้วมึงเป็นอะไร
เออ
แล้วหนูไม่เคยขึ้นมุงกูเขาเขาเป็นพี่
สาย ไฟทั้งคู่
เขาก็เลยตบโต๊ะแต่ว่าจานมันดันเหลื่อมกับโต๊ะปึ้งแล้วข้าวทั้งหมดก็ลงมาอยู่ตรงนี้แล้วคือทุกคนที่อยู่ตรงนั้นก็งงไปหมดซึ่งมันเป็นซีนที่ใหญ่มากเราไปดำน้ำกันอะไรเงี้ยเขาตะบะแตกแล้วว่าแทนที่เราจะเบาหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ อืม เราก็ยิ่งแรงขึ้น
ทุกคนจะเข้ามาห้ามเขาแล้วก็ชี้หน้าทุกคนแล้วก็บอกว่าหยุดปล่อยเขาอายุเท่านี้แล้วควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ให้สำนึกตัวเองอะไรประมาณเนี้ยเขาก็เลยหลุดเลยเขาก็เลยต้องเดินออกไปนั่นน่าจะแรงที่สุดในชีวิตที่เคยทะเลาะกันคือข้าวติดหน้า
เออ เออ ข้าวที่ติดหน้าก็ยังอยู่ตรงนั้น
ใช่ก็เอาทิชชู่เช็ดเอา
แล้วจากเหตุการณ์นั้นหายโกรธกันได้ยังไง
นางก็งอเพราะนางรู้สึกได้ว่าแรงแล้วหลังจากนั้นจริงก็เว้นยาวแล้วก็ค่อยไปอีกทีอเมริกาเลยที่ไปทะเลาะกันแรงๆนางเป็นคนอารมณ์ร้อนส่วนใหญ่ทุกครั้งที่ทะเลาะคือขับรถกูอยู่ในอเมริกาแล้วขับรถหลงเงี้ยเพราะว่าเลี้ยวผิด
ก็ไปทะเลาะกันอีก เออ
จนหนูรู้สึกว่ามันวนอยู่ที่เดิมมา1 ชั่วโมงหนูก็มาอีกแล้วบีดที่นางไม่ชอบขวาค่ะ
เออเออเออ กูรู้สึกว่าเนี่ยเบามากนะกูแรงกว่าเยอะกูบอกแล้วไงว่าขวากูพูดกี่รอบนี่ควายกูไม่ไปสักทีเฮียจะวนอย่างเงี้ยเป็นวงเวียนเหรอไอ้สัตว์
หรอ อันนี้คุยกับใครคะ
เราเล่าให้ฟังใช่เราเล่าให้ฟังว่าอารมณ์เราเป็นอย่างนี้
ทั่วไป ไม่แต่ข้างในหนูเท่านั้น
เออแต่ว่าเราพูดมาแค่
ขวาค่ะแม่งไม่ขวาสักที ขวาค่ะ
เออ
นางก็จะเป็นบาร์
แต่ว่าการไปเที่ยวอ่ะนอกจากจะทะเลาะกันแต่ว่ามันทำให้เห็นว่าเราอยู่กันแบบ
คือ
ได้ปะ
อันนี้มันคือ24 ชั่วโมงจริงแล้วหนูไปเป็นเดือนต้องอยู่กับบึงเนี่ยตลอดเวลา
คือจะพูดว่าคุณก็ต้องเห็น character ทุกอย่างของเขาเลยที่เราเคยไม่เห็นมาก่อน
ก็คือรู้เช่นเห็นชาติกันไปเลยแล้วพอทะเลาะมันก็จะได้แบบ
มันมีแค่กูกับมึงนะเว้ย
ใช่ซึ่งเอาจริงๆแล้วก็ว่ามันเป็นความรู้สึกที่ดีนะพี่นี้ที่แบบว่าพอมีปัญหาไม่ได้ช่วยกันถึงแม้ว่ามันจะทะเลาะกันแบบเรื่องยิบย่อยแต่มันก็แบบโดยรวมก็ว่ามัน work
แต่สิ่งหนึ่งที่คุณทำให้เขาคือคุณดูแลเขาเยอะมากเพราะมันเป็นคนไม่ดูแลตัวเองเลย
ใช่เป็นสไตล์แบบผู้ชายแบบไม่ว่าจะผมงอกผิวจะเป็นตีก็ใช่เป็นคนที่ดูแลตัวเองน้อยมากแล้วพี่รู้ป่ะเมกาเนี่ยถึงแม้จะอากาศหนาวอะแต่แดด
ไม่ทำเลย
แรงมาก
แรงมากใช่
แรงเพราะฉะนั้นหนูก็จะคือเป็นคนที่ดูแลเขาไม่ว่าจะทาครีม
ถ้ากูเป็นก้อยกูไม่แต่งหน้าพากูเข้าวัดไทยที่อเมริกาได้เลยคนนึกว่ากูบวชแต่ก้อยคือดีแล้วไม่ดีไม่พอคือคุณดูแลไปถึงขั้นแฟนด้วย
ก็ว่าการดูแลผิวหน้ามันเป็นสิ่งสำคัญและมันมีตัวหนึ่งที่ก้อยบอกเลยว่าอันนี้บอกเหมือนจะขายนะแต่ว่าก็ใช้จริง
แล้วก็ขายแหละถามว่ากูขายไหมกูก็ยอมรับว่ากูขายแต่
ถูกขาย กูขายแต่ว่ามันดีจริงมันดีจริง
มันดีจริงมันก็คือ
Eucerin Spotless นะคะ Brightening Booster Serum ค่ะบอกเลยว่าใช้เป็นประจำเช้าเย็นคือเป็นเซรั่มคือพอเราอายุเยอะขึ้นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเลยคือพวกฝ้ากระจุดด่างดำที่มันมาจากแดดซึ่งตัวนี้มันเป็นอะไรที่สามารถช่วยแบบฟื้นฟูได้อย่างดีมากทุกวันมันคือทาครีมกันแดด
อืม อืม อ่า
ทาไปก่อนแต่ว่าตัวนี้เนี่ยตัว
เออ
Spotless เนี่ยคือมาช่วยเรื่องของจุดด่างดำฟื้นฟูทำให้มันไม่หมองคล้ำซึ่งตัวนี้เนี่ยหลักๆเลยเขามีสารที่ชื่อว่าไทอามิดอลหลักๆของเขาเลยก็คือมันทำให้จุดด่างดำก็คือใช่มันจางลงความหมองคล้ำจางลงที่สำคัญยังมีไฮยาลูรอนคือช่วยความชุ่มชื้น
อืม มันจางลง อืม อืม ถูกต้อง30อะผิวเริ่มแห้งแล้วนะ
แห้ง
ริ้วรอยไง
ถู
ริ้วรอยมันเกิดขึ้นเพราะอะไรความชุ่มชื้นของผิวมันหายไป
กต้องไม่ใช่แค่รอยดำบางทีแบบรอยส่งรอยสิวมันช่วยหมด
อ่า
แล้วทามันไม่ใช่ทาเฉพาะจุดนะคือมันทาก็จะทาอย่าง
ได้ทั่วหน้าเลยเหรอ
ก็ค่อยทาเช้าทาเย็นลงไปก่อนแต่งหน้าแล้วก็ตอนเย็นก่อนนอนไม่ใช่ตอนเย็นตอนดึกก่อนนอนก็ทาอีกรอบนึงคือทาไปมันแบบบำรุงผิวแล้วเราก็จะรู้สึกดีไปในตัวก้อยไม่ใช่คนผิวขาวมันไม่ใช่รู้สึกว่าเฮ้ยมันต้อง
อืม อืมอืม อืม
whitening แต่มันคือกระจ่างใสในผิวของตัวเอง
แค่เนี้ย happy แล้ว
ถูกต้องมันก็ผิวสุขภาพดีอะพี่
ไม่แล้วคุณเอาไปลงหน้าให้เขาจากคนที่ไม่เคยใช้เลยเขารู้สึกยังไง
อะถ้าเขาเคลมว่าเขาปั้นก้อยแต่ก็ว่าเขาหล่อขึ้นอะเพราะก้อยนะ
อ้าว
ไม่อันนี้เรื่องจริง
ทวงบุญคุณกันอีกแล้วเรารู้สึกว่าเขาดูแลตัวเองขึ้น
ใช่เขาดูแลตัวเองขึ้นแล้วเราก็เชื่อว่าเราคือส่วนหนึ่งที่ดูแลเขา
ไม่ใช่แค่เขาสองคนที่ใช้มาพี่ก็ใช้เปิดให้ดูก่อนเดี๋ยวคนจะไม่รู้คนบอกว่าพี่นี้เซรั่มมันเป็นยังไงล่ะมันเป็นแบบนี้จ้ะ
พี่มันบางเบามากผมบอกเลย
เนื้อสัมผัสแรกนะเรารู้สึกว่ามันนุ่มแล้วก็บางซึมไวมากเธออ่ะนี่ให้ดูความชุ่มชื้นของผิว
ใช่ไหม สามารถใช้ไปได้เลยทั่วหน้า
แล้วพอจุดด่างดำเนี่ยมันน้อยลงหรือมันจางลงอ่ะมันทำให้เวลาเราแต่งหน้าเราไม่ต้องแต่งเยอะหรือแม้แต่พอใช้ไปนานๆเรื่อยๆคุณอาจจะไม่ต้องแต่งหน้าเลยด้วยซ้ำ
หน้าสดไง
เพราะฉะนั้นใครที่สนใจวันนี้
ครับ
ก้อยมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากด้วย
บอกเลย 30 ml ตอนนี้นะคะราคานะคะ 1,890 บาทนะคะ จาก 2,100 บาทกับ
ครับ
30 ml นะคะ ส่วนถามว่าซื้อที่ไหนได้บ้างนะคะ ก็บูธวัตสัน EVEANDBOY นะจ๊ะ หรือว่าสามารถซื้อออนไลน์นะคะ ได้ที่ eucerin.co.th จ้า หรือว่าจะทักแชท Facebook ไปก็ได้นะคะ Eucerin Thailand Line แอดก็มีนะคะ @eucerin Thailand เช่นกันจ้า
ไปหาซื้อกันได้เลยเพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะก็คือการดูแลตัวเอง
ถูก นี่หนูเพิ่งไปเที่ยวเชียงรายกับเพื่อนมา
หนูก็พกไปอีก
พกไม่ใช่แค่หนู ทั้งกลุ่ม
ทางแก๊งยูซลีน
ขอบคุณ Eucerin มาก
ขอบคุณนะคะ พูดถึงคู่คุณไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน1 เดือนเต็มๆเห็นกันหมดทุกอย่างแล้วแต่จริงๆคุณมีความต่างของคู่คือเรียกว่าใช้ชีวิตคนละขั้วได้ไหม
ก้อยว่าต่าง ถ้าในบรรดาคนที่เคยคบมานี่ก็น่าจะต่างกันเยอะสุดอะด้วยไลฟ์สไตล์ทัศนคติบางอย่างบางทีก็ไม่ตรงกันนะคือจริงๆแล้วเขาอะเห็นอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วมีความแบบเรียบร้อยนะ
อืม
นางอะเวลา5 4 3 2นางจะเล่นบ้าเว้ยแต่จริงๆลึกๆแล้วมีความขี้อายเรียบร้อยอยู่บ้างอะไรเงี้ยซึ่งบางทีส่วนทางกับเราบ้างเขาเป็นคนที่ชอบผู้หญิงเรียบร้อยเขาพูดตลอดเลยว่าแฟนเขาหลายๆคนก่อนหน้านี้จะค่อนข้างเรียบร้อย
เออ อืม อืม แล้วเขามาทางเราได้ไงวะ
เขาบอกเขางงเหมือนกันไม่ใช่แค่มึงงงกูก็งง
<laughs> แล้วมีอะไรอีกที่เราต่างเช่นแบบไลฟ์สไตล์
ไลฟ์สไตล์อย่างคุณผู้ชายเนี่ยเขาชอบแบรนด์เนม
เออ
ส่วนเราเนี่ยก็จะเป็นคนที่ไม่มีแบรนด์เนมเลยแทบจะไม่มี
ไม่ชอบเราไม่ชอบ
อย่าใช้คำว่าไม่ชอบเลยคือถ้าได้มันก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ก็ไม่ใช่อะไรที่อยู่ดีๆเราก็แบบวันนี้เราจะไปซื้อนี้เสื้อตัวนี้จะต้องซื้ออะไรเงี้ยฝั่งเขาก็จะแบบเฮ้ย
เออ
limited edition มันมาว่ะ
แต่เราไม่ต้องห่วงแล้วพอคบกันปุ๊บเราไปขโมยเขามาใช้
นั่นเป็นข้อดีมากเลยที่เราแต่งตัว boy ๆอ่ะ
เออเฮ้ยเธอเสื้อฮู้ดตัวนี้ดีนะฉันขอหน่อยได้ไหมเออ
ใช่เสื้อยืดตัวนี้เราก็มาใส่เป็น oversize ดู boyish ไปอีก
เออ
คุ้มมาก
หนังล่ะ
คือเป็นคนชอบดูหนังทั้งคู่ แต่ถ้าด้วยสไตล์เนี่ยด้วยความที่เราเขียนบทเราก็จะแบบเวลาดูหนังเราก็จะชอบคิดเป็นบทคิดไปเรื่อยแล้วก็วิเคราะห์
อืม
แล้วนางก็จะชอบบอกว่าพี่ว่าน้องดูหนังไม่สนุกเลยเคยไปนั่งดูหนังพี่พจน์อานนท์อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะแบบเฮ้ยมันโปกฮาแต่แบบเฮ้ยจริงๆนี่มันมีสไตล์นะมันสามารถพัฒนาตรงนี้ได้
อืม เออเออ เออ
เขาก็คงแบบมึงไม่ต้องบอกกูได้ไหมกูแค่อยากดูแล้วก็มีความสุขเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
คือคำบางคำมันซ่อนอันนี้ไว้นะพี่อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่เราจะบอกว่าเนี่ยอันเนี้ยมันคือนัยยะ
เออแต่เขาคือแค่แบบกูอยากมากินข้าวโพดแล้วกูก็แบบ
ใช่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 ซึ่งหนูว่านั่นเป็นข้อดีที่ทำให้หนูอยู่กับเขาแล้วหนูผ่อนอะไรลงมาบ้างถึงแม้ว่ามันจะต่างแต่มันก็มีเสริมกันบางอย่างหนูว่า
อืม แล้วล่าสุดอะข่าวที่ออกมาพี่ชอบมากนะเขาพูดว่าเขาจะยกบ้านให้ก้อยแล้วเขาพูดว่าบ้านอะมันยังเหลือมันยังเป็นหนี้อยู่ไงแล้วถ้าผมยกให้แม่กับน้องแม่กับน้องที่จะเอาที่ไหนมาผ่อนเฮ้ยมันเป็นประโยคที่แบบ ถ้าคนมันฟังแค่นั้นอะคนมันอ่านแค่นั้นอะ
ดูใช่ให้ผู้หญิงหรือเปล่า
แต่จริงๆก็คือ มันทิ้งหนี้ไว้ให้เรานะ
ใช่เอาจริงๆมึงผ่อนยังไม่ถึงครึ่งเลยคือถ้าให้ตัวอีกบานแต่นางเป็นคนมีหลายมิติว่ะ
เออ
บางทีบทจะง่ายก็แบบเฮ้ยง่ายมากแต่บางทีแบบเครียดลึกมี
เออ อะไรที่เครียดบ้าง
เขาเป็นคนบอกตัวเองว่าเขาเข้มแข็ง
อืม
ทำให้เขาไม่ชอบเวลาเขาอ่อนแอ
อืมเช่นคอมเมนต์ดราม่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ถูกต้องก้อยมั่นใจเลยว่าในโลกนี้ไม่มีใครชอบโดนด่าหรอกพี่แต่มันเป็นวิธีการของเขาที่เขารู้สึกว่าเขาไม่เป็นไร
เออ เพราะมันมารายการเรามันบอกว่าด่าผมเข้ามาเลยผมชอบด่ามาเลย
ด่าสิ มันคือวิธีการป้องกันตัวเองในรูปแบบหนึ่งอ้าวครูวิเคราะห์เขาซะอีก
เออตัวตนเขาจริงๆเขาไม่ใช่คนแบบนั้นแต่พอคนมันเห็นไปแล้วเขาก็เลยแบบเอออยากด่าอะไรก็ด่าเข้ามาเลยแล้วกัน
ถูก มัน ใช่แล้ว
ทั้งๆที่ที่จริงก็คิดมากนะ
เขาเล่นไม่แข็งใช่ถ้าเขาเครียดอะต้องสังเกตดีๆคือเท้าจะเป็นอย่างนี้
อืม
แล้วมือจะเป็นอย่างนี้แล้วคอจะขึ้นอย่างนี้แต่ว่ายิ้ม
อืม
ซึ่งเราก็จะรู้สึกว่ามีมิติชอบ
พี่แนะนำให้พากันไปหาหมอทั้งคู่
เรารู้สึกว่าเรานี่แหละคือคนที่จะแบบ
ไปช่วยเขาได้ประคองเขาแต่เราอ่ะไม่ต้องไปประคองเขาเราก็มีเรื่องราวของเราเหมือนกัน
ใช่ก็ไม่ค่อยช่วยอะไรได้ อ๋อใช่ใช่ใช่ก็มีบ้าง
ครอบครัวเราก็เหมือนกัน
ก็คุณพ่อเส้นเลือดสมองตีบเขาก็จะไม่ค่อยมีแรงสู่คุณแม่ก็แตกโป๊ะไปเลยในช่วงเวลาเดียวกัน
พร้อมๆกัน
พร้อมๆกัน
แล้วตอนนั้นแบบก้อยเข้มแข็งได้ยังไงบอกตัวเองยังไง
คือตอนนั้นก็เหมือนมึนๆไปแบบหนึ่งอะไรเงี้ยแม่ก็เข้าโรงพยาบาลเขาต้องไปผ่าตัดนอนใช่ปะเคยมีน้องหมาเราก็ต้องตื่นแต่เช้าตี 5พาหมาไปเดินแล้วพ่อก็จะทำกับข้าวไม่ได้เราต้องออกไปซื้อกับข้าวอะไรเงี้ย
เรากลายเป็นหลักในบ้านไปเลย
ใช่ก็เป็นแบบเช้ากลางวันเย็นเราต้องซื้อไว้เลยเพราะเราต้องออกไปทำงานเสร็จปุ๊บตอนเย็นตอนดึกก็คือต้องไปหาแม่บึ่งไปโรงพยาบาลทำอย่างเงี้ยก็คือเป็นแบบเดือนๆอะไรเงี้ยสิ้น
ซึ่งคนไม่รู้เลยเนาะเพราะว่าคุณไม่ได้เอาตรงนี้มาแบบ
ไม่ค่อยก็จะเป็นเพื่อนๆที่รู้กันอะไรเงี้ยคนชอบถามว่าท้อไหมเราจะไม่ค่อยไปทางแบบทำไมชีวิตฉันเป็นอย่างนี้แต่มันจะเป็นทางแบบเคยนั่งอยู่แล้วรู้สึกว่าเหนื่อยมากวันนี้กูเหนื่อยไม่ไหวแล้วงานมันเยอะมากก็นั่งอยู่ในห้องน้ำจำได้เลยน่าจะเป็นเอมบาซีแล้วเราก็นั่งอยู่ในห้องน้ำ ตะโกนขึ้นฟ้าแล้วก็บอกว่าอ้าวมึงมาสิ
มึงคุยกับใครอ่ะ
ฟ้า คือมันเหนื่อย
ท้าทายดวงชะตา
คือ inner เขาบอกว่าการที่ให้เรามาอยู่จุดเนี้ยจุดที่เราแบบถาโถมจะไม่หมดอะมึงต้องการอะไรกูจะให้มึงดูกูทำได้มึงมาอีกมึงมาอีก
แล้วหลังจากนั้นมีเสียงเคาะจากฟ้าเลยห้องข้างๆเป็นอะไรแล้วหลังจากวันนั้น
ไม่มี ก็รู้สึกปลดปล่อยคือเหมือนมันต้องออกไปสักดอกหนึ่งอะแต่พอดอกนั้นออกไปมันก็รู้สึกว่าสู้ต่ออะไรเงี้ย
และณวันนี้ดีขึ้นแล้วทุกอย่าง
ดีขึ้นทุกอย่างดีขึ้นคุณแม่กลับมาได้เกือบ 100%
แล้วหลังจากนั้นก็จะเห็นก้อยแบบลงภาพครอบครัวตลอดไปกินข้าวกันไปอะไรกันเพราะมันเห็นความสำคัญตรงนี้ไหม
ไปกินข้าววันนู้นใช่ ถ้าให้เรียงลำดับก็คือครอบครัวงานคนรักแล้วก็ตัวเองคิดว่านะ
อยากให้รู้ว่าไอกระแสดราม่าที่ทั้งหมดที่ผ่านมาเขาคือมนุษย์คนหนึ่งนะเขาก็รู้สึกแหละ
ใช่ มันคือใจเขาใจเราอะพี่ถ้ามันมีคนทำสิ่งนี้กับเราบ้างอะ มันไม่ง่ายอะคือก็ว่าถูกผิดว่ากันไปตามถูกผิดเราพูดสิ่งนี้ด้วยความรู้สึกเกลียดชังอยากให้คนคนหนึ่งมันแย่ลงไปกว่าเดิมหรือเราแค่รู้สึกว่าอยากจะให้แบบมึงดีขึ้นได้อีกอะมันเลือกทางกันได้ก็ว่า
สุดท้ายนะใจดีกับคู่เขาหน่อย ไม่มีอะไรหรอกติงต้องวุ่นวายโอเควันนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะติงต้องทั้งคู่
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
วันนี้นะคะต้องขอบคุณนะคะลูกค้า Eucerin นะคะให้ก้อยย้ำโปรโมชั่นอีกสักทีหนึ่ง
Eucerin นะคะ Spotless Brightening Booster Serum นะคะตอนนี้นะคะเหลือ 1,890 บาทนะคะจาก 2,100 บาทแล้วก็ถามว่าซื้อได้ที่ไหนนะคะคือวัตสัน Boots EVEANDBOY นะจ๊ะส่วนช่องทางออนไลน์นะคะสามารถเข้าที่ eucerin.co.th ได้หรือว่าจะทัก Facebook ไปก็ได้นะคะคือ Eucerin Thailand แล้วก็ Line แอดนะจ๊ะ Eucerin Thailand ค่ะ
ค่ะขอบคุณด้วยนะคะ Eucerin ค่ะขอบคุณก้อยด้วยจ้า
ขอบคุณพี่นิวขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่เอาน้องคืออะไรอ่ะ
นางอ่ะนางเป็นคนแบบนี้นางเป็นคนทางฉีกพี่ get ป่ะถูกเล่นลูกกตัญญูมาทั้งชีวิตช่วยแม่ช่วยน้องอยู่ดีก็เหมือนคนอะถามสิ่งเนี้ยไปเรื่อยๆนางก็เลยรู้สึกว่าเบื่อแล้วไม่อยากจะตอบแบบเดิมฉีกดีกว่าปีนี้จะไม่กตัญญูแล้วจะเล่นทางเนรคุณแค่นั้นพี่ระบบความคิดไม่ได้แบบจะทำอะไรเลยเบื่อ
กูแค่อยากฉีก
ฉีกสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือยังไงคนก็ลุมด่าสิ
ลุมด่าสิลุมด่าว่าเนรคุณ
ด่าแบบ มันจะตัดพี่ตัดน้องอะไรที่กินข้าวพี่เมาอยู่คือ คือในชีวิตจริงนางไม่ได้ทำอย่างนั้นนางเป็นคนพูดอย่างนี้เวลา5 4 3 2นางจะต้องรู้สึกว่าทำยังไงก็ได้ให้ไม่นิ่งต้องทำให้มันแบบสนุกสนานแต่วันนั้นน่าจะฉีกไปหน่อย
อย่าลืมนะจ๊ะดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไปให้ช่อง One Playground ด้วยนะจ๊ะแล้วก็ดูคลิปอื่นได้ตรงนี้ค่ะ